เดี๋ยวเรามาดูช่างโฟล์คลิฟต์ ให้เพื่อนโรงงาน ที่โรงงานครับ
โรงงานอะไรครับ
โรงงานอะไรอ่ะ นี่ครับช่างโฟล์คลิฟต์หล่อๆทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ
โสดทั้งนั้นครับ
นี่อันนี้ชื่ออะไรนะครับ
ที่แชมป์ครับ
อ๋อ อันนี้ชื่ออะไรครับ
นะจ๊ะ
ภูมิ
รัตภูมิ
ชื่อ ภาคภูมิอันนี้ เอกครับ นี่ ดูครับช่างโฟล์คลิฟต์ที่โรงงานครับ
เขารอสุดเลย
อันนี้ช่างก๊อฟครับ เรียกว่าหล่อที่สุดแล้วครับไม่มีใครเทียบ
เฉลิมศรีครับผม
เรากำลังทำอะไรเกี่ยวกับโฟล์คลิฟต์ครับช่างก๊อฟ ให้ความรู้แก่ผู้ชมหน่อยครับ
ไม่มีครับความรู้
<laughs> ไร้สาระไปวันๆเลยครับ
เออไร้สาระไปวันๆครับ